วัสดีครับท่านผู้ชมที่สนใจ และนักเรียนนักศึกษา ที่ทำการศึกษานะครับกำลังศึกษาอยู่ในวิชา เขียนแบบเครื่องกลหรือเขียนแบบวิศวกรรมนะครับ และก็นักเรียนที่จะเตรียมตัวเพื่อทำการสอบนะครับ วิชาความถนัดทางวิศวกรรม วันนี้เราก็จะมาว่ากันต่อนะครับในหัวข้อระนาบพื้นฐานทางเรขาคณิตนะเพิ่มเติมนะครับ ใน part สามหรือภาคที่สามนะครับของ unit ที่หก โอเคนะครับ คราวนี้ รูปทรงทางเรขาคณิตเนี่ยที่ในงานเขียนแบบที่มีโอกาส ที่จะต้องไปเจอแล้วก็เราต้องใช้เนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นรูปแรกคือสามเหลี่ยมนะครับ นะสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ รูปที่สองนี่คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ รูปที่สามก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับจะมีมุมเก้าสิบองศานะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีมุมเก้าสิบองศาเหมือนกัน ส่วนรูปสุดท้ายข้างล่างนะครับอันนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นความสัมพันธ์นะครับ ของรูปนะครับว่า อย่างไรสามสามเหลี่ยมด้านเท่ามีปัญหานะครับก็คือ นะทุกด้านเท่ากันหมด ส่วนสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็เหมือนกันนะครับแล้วมุมก็ต้องเป็นมุมฉาก นะครับแล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นมุมฉากแล้วก็มีด้านตรงข้ามนะครับ ขนานกันและเท่ากันนะครับตั้งฉาก ทำมุมทั้งสี่มุม ส่วน สี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับก็มุมนะครับไม่เป็นมุมฉากแล้วก็ มีขนานกันสองคู่นะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับถ้าเกิดว่า เท่าด้านเท่ากันด้วย ก็คือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั่นเองนะครับ คราวนี้ นอกจากสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็ยังมีห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมนะครับ นะ แล้วก็แปดเหลี่ยม นะหรืออาจจะเจอบางคนอาจจะเจอเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่นะครับนะมันเดี๋ยวเรามา ทำความเข้าใจเพื่อจะสร้างกันนะครับว่าจะสร้างห้าเหลี่ยมอย่างไรนะครับจะสร้าง หกเหลี่ยมอย่างไรเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมอย่างไรนะครับส่วนวงกลมไม่มีปัญหานะครับความสัมพันธ์ของวงกลมก็คือมีจุดศูนย์กลาง นะครับแล้วก็มีรัศมีนะครับที่เดินอยู่รอบจุดศูนย์กลางในระยะห่าง R เท่ากันทั้งหมดนะครับเป็นเส้นของส่วนโค้งเป็นวงกลมโอเคนะครับ คราวนี้เรามาทำความเข้าใจเริ่มต้นกันก่อนนะครับว่าสามเหลี่ยมนะครับก็จะมีสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ นะครับสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าหรือสามเหลี่ยม มุมป้านนะครับก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมีลักษณะของสามเหลี่ยมต่างๆประมาณนี้นะครับก็จะไม่ไม่พ้นจากห้ารูปนี้นะครับถ้าเราจะไปเจอเงื่อนไขในการเขียนแบบ นะครับคราวนี้สำหรับการสร้างสามเหลี่ยมในด้านที่กำหนดให้หรือความยาวรอบด้านความยาวรอบด้านที่กำหนดให้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นในโจทย์นะครับสมมุติว่า A B C D อันนี้คือเป็นความยาวของด้านของสามเหลี่ยมทั้งหมด นะครับเราจะสร้างตามเงื่อนไขนะครับว่า เส้นรอบรูปของสามเหลี่ยมเนี่ยยาวเท่ากับ เอ ดี นะครับ นั้นวิธีการนะครับอันนี้เขากำหนดจุด B กับจุด C ไว้ให้ นะครับถ้าไม่กำหนดเรากำหนดเองก็ได้นะครับนะแต่ว่า ด้านแต่ละด้านตามเงื่อนไขก็คือรวมกันแล้วเท่ากับความยาว เอ ดี นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการนี้ก็คือเป็นไงฮะเราก็ลาก ส่วนโค้งใช้จุด B นะครับเขียนส่วนโค้ง เอ เอฟ ใช้จุด C เขียนส่วนโค้ง นะครับ ดี จี นะครับ ก็จะไปตัดกันที่จุด O นะครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าเราลาก เส้น บี โอ กับ ซี โอ นะครับก็จะได้สามเหลี่ยมนะครับด้านที่ รวมแล้วเท่ากับ ความยาว เอ ดี นะครับ อันนี้อันนี้กรณีที่กำหนดความยาวรอบรูปให้แต่ถ้ากำหนดความยาวแต่ด้านให้ก็เหมือนกันวิธีการนะครับก็กางวงเวียนตามขนาดความยาวของด้านที่กำหนดให้ นะของมุมด้านที่เหลือนะครับเพราะฉะนั้นสองด้านสร้างขึ้นมานะครับก็จะได้เหมือนกันประมาณนี้นะครับ สามเหลี่ยมนะครับ คราวนี้นะครับ มาสร้าง สามเหลี่ยม นะครับ ด้วย การใช้วงเวียน หรือการใช้ set square นะครับ รูปแรกนะครับให้ด้านเท่ากับหกสิบก็จะเป็นสามเหลี่ยม ด้านเท่า นะครับนะเหมือนกันอีกด้านหนึ่งหกสิบห้าใช้ set square มุมหกสิบ นะครับลากขึ้นไปเพราะฉะนั้นก็จะได้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ เราใช้แบบไหนถนัดนะครับนะก็แล้วแต่เราก็เลือกเราก็สามารถสร้างสามเหลี่ยมด้านเท่าได้นะครับเพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมด้านเท่าก็จะมีมุมหกสิบองศาแต่ละมุมเท่ากันนะครับ อย่างที่เราทราบแล้วนะครับมุมภายในสามเหลี่ยมหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับแต่ว่าถ้าสามเหลี่ยมด้านเท่า ก็จะเป็นมุมละหกสิบ นะครับอันนี้วิธีการสร้างสามเหลี่ยม ด้านเท่านะครับ ต่อมานะครับ ในการที่เราจะสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเพราะฉะนั้นถ้าเราจะสร้าง นะเราต้องทราบว่าแต่ละด้านเนี่ยยาวเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราก็ นะสร้างใช้ A เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ เขียนรัศมี เอ บี นะครับ ไปไปจบกันที่ D แล้วก็ใช้ B จุดศูนย์กลางรัศมี บี เอ นะครับ นะครับก็ไปจบที่ D นะครับ นะเพราะฉะนั้นตัดกันที่ E นั้นเพราะฉะนั้น E นะครับ อันนี้เป็นจุดตัดก็ใช้เป็นจุดแบ่งนะครับ ส่วนโค้ง ต่อไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อจะหา จุดตัดเพื่อจะลากเส้นตั้งฉากนะครับ เพราะฉะนั้นรัศมีตัวมันเองยาวเท่ากับ สอง ตัดส่วนโค้งตัวเองสองครั้งก็เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับที่เราเรียนกันที่ part แรกนะครับ ทั้งสองข้างแล้วเราก็แบ่งเพื่อจะหา ใช้ เอฟ อี และใช้ อี จี นะครับ เขียนส่วนโค้งตัดกันที่ H และ J มันลาก H มาที่ A ลาก J มาที่ B ก็จะเป็นด้าน ของสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับ หลังนั้นก็ลากเส้น เค แอล นั้นเมื่อเราก็จะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัส ความยาวนะครับเท่ากับ เอ บี ที่เขากำหนด อันนี้คือการสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับที่กำหนดแต่ละด้านให้มา แต่จริงถ้า เราใช้ ไม้บรรทัดหรือไม้ฉาก ก็ได้แต่ว่าก็ต้องต้องตั้งฉากจริงๆนะครับแล้วก็ ไม่เอียงไม่เบี้ยวนะครับ นะฮะ แต่ถ้าเป็นโต๊ะเขียนแบบก็จะง่ายขึ้นก็แล้วแต่นะครับอันนี้เรา มีรู้วิธีโดยใช้หลักทางเรขาคณิตนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานี้นะครับห้าเหลี่ยมละ อันนี้สร้างห้าเหลี่ยมเงื่อนไขคือกำหนดด้านให้ ให้ด้านทั้งหมดเนี่ยนะครับนะ ยาวเท่ากับสี่สิบ อันวิธีการสร้างห้าเหลี่ยมกำหนดด้านให้ นะวิธีการสร้างก็คือ สร้างทำมุมนะครับขึ้นไปนะครับ หกสิบกับสี่สิบห้า นะครับ หกสิบตัดกันที่ G แล้วสี่สิบห้าตัดกันที่ F แล้วเราก็แบ่งนะครับ จี เอฟ นะ แบ่ง จี เอฟ นะครับ ลาก การแบ่งเส้นตรงเราเรียนกันใน part หนึ่งแล้วถูกไหมครับ แล้วก็ไอ้จุดแบ่งใช้ G ใช้ F นะครับเป็นจุดศูนย์กลางเขียนส่วนโค้งตัดซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ลากเส้นจุดตัดนั้นผ่าน เส้น จี เอฟ ก็ไปตัดกันที่จุด O แม้จุด O นี่ก็จะเป็นจุดศูนย์กลางนะครับของวงกลม นะครับ เอาละครับเมื่อได้วงกลมแล้ว เราก็กางวงเวียนเท่ากับสี่สิบนะครับ มาร์กนะครับทำ ส่วนโค้งตัดวงกลมนะครับที่เราสร้างไว้ เพราะฉะนั้นพอเราลากเส้น B ไป C C ไป D D ไป E นะครับก็จะได้ห้าเหลี่ยมนะครับ ตามวิธีการสร้าง แล้วก็ตามเงื่อนไขนะครับที่เขาให้มาว่าแต่ด้านต้องสี่สิบ เห็นนะครับ คราวนี้ การสร้างนะครับห้าเหลี่ยมภายในวงกลมที่กำหนดสมมุติว่าวงกลมที่กำหนดนี้แปดสิบมิลลิเมตร อ่าอันนี้ไม่ได้กำหนดด้านให้แต่ว่าความโตนะครับไม่เกิน แปดสิบมิลลิเมตร เราก็สร้างวงกลมแปดสิบมิลลิเมตรเสร็จแล้วเราก็แบ่งเส้นผ่าศูนย์กลางการแบ่งเส้นใน part หนึ่งเรา ศึกษามาแล้วนะครับ ก็ลากเส้นทำมุมพอประมาณไปนะครับ แล้วก็กลางวงเวียนนะครับตัดเส้นที่ทำมุมแหลมขึ้นไปอันนั้นนะครับเป็น ห้าส่วนนะครับเป็นห้าส่วนแล้วก็ลากเส้น มาตัดที่เส้นผ่าศูนย์กลาง นะครับ คิว อาร์ นะครับหรือ อาร์ คิว นะครับให้เป็น มันก็จะแบ่งเส้นผ่าศูนย์กลางออกเป็นห้าส่วน นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการแบ่งเส้นตรงก็นำมาใช้ หลังจากนั้นนะครับเขียนส่วนโค้งรัศมี นะครับ อาร์ คิว คิว อาร์ ไปตัดกันที่ S นะครับตัดกันที่ S เมื่อตัดกันที่ S เสร็จแล้วเราก็ลากจาก S เนี่ยให้ผ่านจุดที่สอง มาตัดส่วนโค้งที่ T ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราจะได้ อาร์ ที นะครับเท่ากับความยาวของ ด้านนะครับ ความยาวของด้านที่เราจะเขียน ห้าเหลี่ยม นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ วงเวียนกลางเท่ากับ อาร์ ที ตัดวงกลม ออกเป็น นะห้าส่วนหรือต่อไปที่เหลือนะครับนะมันก็จะได้ห้าส่วนพอดี ครับหลังนั้นเราก็ลากเส้นเชื่อมจุดตัด ทั้งห้าจุดนี้เพราะเราก็ได้ห้าเหลี่ยมภายในวงกลมแปดสิบมิลลิเมตร หรือภายในวงกลมที่กำหนดนะครับโดยวิธีการแบ่งเส้นผ่าศูนย์กลาง แล้วก็เขียนส่วนโค้งรัศมีเท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลางไปตัดที่จุด S จุดตัดนั้นลากมาให้ผ่านจุดที่สอง เพราะฉะนั้น นะมุม ของที่อยู่ที่วงกลมเนี่ยนะครับก็จะ มายังจุดตัด จาก S ผ่านจุดสองไปที่ T ก็จะเป็นความยาวของด้านแล้วเราก็นำไปตัดส่วนโค้งก็จะได้ มุมของห้าเหลี่ยมแล้วลากเส้นก็ เราก็ได้ห้าเหลี่ยมภายในวงกลมนะครับตามที่เขากำหนดโอเคนะครับ เอาละครับต่อมาคราวนี้เราหกเหลี่ยม ภายในวงกลมหกเหลี่ยมภายในวงกลม ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะเราทราบแล้วนะครับว่า นะ วงกลมแล้วใช้รัศมีตัวมันเองตัดถูกไหมครับ ได้กี่ครั้งครับ ก็ได้หกครั้งพอดี นะครับเพราะฉะนั้นพอเราลากเชื่อมจุดตัด นะครับก็ได้หกเหลี่ยมภายในวงกลม ครับ โอเคนะครับต่อมา มีวิธีอื่นไหมอันนี้ก็กำหนดด้านของหกเหลี่ยมให้ ซึ่ง เราก็ใช้เซตหกสิบองศานะครับนะเป็นตัวสร้างขึ้นไปลากเส้นให้ยาวสี่สิบ นะครับก็ได้ทั้งสองด้านนะครับ นะเพราะว่ามุมที่ ฐาน ของ รูปหกเหลี่ยมนะครับ มุมนั้นก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ละมุมนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเพราะฉะนั้นเราก็สร้าง ให้รอบนะครับการจะเซตเวลาเราใช้ วางด้านบน ต้องได้ระนาบจริงๆนะครับเราก็จะได้มุม ที่แต่ละมุมของหกเหลี่ยมเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบองศาพอดี เราก็ได้ หกเหลี่ยมนะครับ จากด้านที่เขากำหนดเท่ากับสี่สิบ โอเคนะครับ สี่สิบ จากครั้ง วิธีการที่ผ่านมาคือสร้างหกเหลี่ยมภายในวงกลมแต่อันนี้สร้างหกเหลี่ยมภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดด้านมาให้ นะครับนะเพราะฉะนั้น A B C D E F นะครับก็เป็นหกเหลี่ยม ต่อมาเจ็ดเหลี่ยม อันนี้เราก็จะสร้างเหมือนกับห้าเหลี่ยมเมื่อสักครู่นี่นะครับสร้างห้าเหลี่ยมภายในวงกลมนี่เราสร้างเจ็ดเหลี่ยมภายในวงกลม นะครับวิธีการก็คือแบ่งเส้นผ่าศูนย์กลางออกเป็นเจ็ดส่วนนะครับ นะหลังนั้นก็ใช้ รัศมีเท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลาง เอ บี นะครับ นะ เขียนขึ้นไปตัดที่จุด P นะครับ ลากจุด P มาผ่าน จุดที่สองถูกไหมครับนะ ในรูปที่สามนี่นะครับลากจุดลากจากจุด P มา ผ่านสองแล้วมาตัดที่จุด C ลงมาตัดส่วนโค้งหรือหรือส่วนของวงกลมที่จุด C เพราะฉะนั้น เอ ซี ก็จะเป็นความยาวของด้านเจ็ดเหลี่ยมที่เราจะสร้างมันพอลากปุ๊บเราก็ได้เจ็ดเหลี่ยมภายในวงกลม โอเคนะครับอันนี้อันนี้วิธีการเนี่ยเราจะแปดเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมสิบเหลี่ยมอะไรก็ได้นะครับ ใช้วิธีการนี้เพราะเมื่อกี้ห้าเหลี่ยมเราก็ทำได้แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราใช้วิธีอื่นมันสะดวกกว่าเราก็ใช้วิธีอื่นที่มีเซตแบ่ง หรือมีใบบรรทัดนะครับสามารถสร้างได้เลยโดยไม่ต้องมาแบ่งเส้นผ่าศูนย์กลาง แต่ว่าถ้าวิธีการที่มันทำยากนะครับอย่างห้าเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมอะไรเนี่ยจะใช้วิธีนี้ ก็จะสะดวกกว่าวิธีอื่นนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีวิธีการสร้างเจ็ดเหลี่ยมอีกโดยกำหนดด้านเมื่อกี้สร้างเจ็ดเหลี่ยมภายในวงกลมคราวนี้โดยกำหนดด้านเพราะฉะนั้นแต่ละด้านเจ็ดเหลี่ยมเราต้องการสามสิบห้ามิลลิเมตร เพราะฉะนั้นเราก็สร้างมุมนะครับนะสี่สิบห้าขึ้นมาตัดกันที่จุด C นะสี่สิบห้าที่จุด A และสี่สิบห้าที่จุด B ก็ตัดที่จุด C หลังนั้นก็สร้าง หกสิบ คล้ายๆกับที่เราสร้างห้าเหลี่ยมแต่อันนี้จุดศูนย์กลาง จะ ขยับขึ้นไปนิดหนึ่งเมื่อเราแบ่งนะครับ แบ่ง ซี ดี นะครับเขียนส่วนโค้งตัดกันที่ อี เอฟ เพราะฉะนั้นลากเส้น อี เอฟ นะตัดกันที่จุด X นะครับ ถ้าเราสร้างห้าเหลี่ยมนะครับจุด X จะเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ แต่อันนี้เราจะสร้างเจ็ดเหลี่ยมเพราะฉะนั้นจุดศูนย์กลางจะต้องอยู่สูงขึ้นไปสูงขึ้นไปเท่าไหร่สูงขึ้นไปก็เท่ากับ เอ็กซ์ ดี นั่นเองนะครับเราก็วัดแล้วก็ขยับสูงขึ้นไปก็เป็น ดี วาย นี่เท่ากันเพราะฉะนั้น เอ็กซ์ ดี กับ ดี วาย เท่ากันเพราะฉะนั้นตรงตรง y นั่นแหละครับคือจุดศูนย์กลางที่จะสร้างวงกลม นะครับแล้วเราก็สร้างวงกลม นั้นวงกลมก็จะเท่ากับ รัศมีเท่ากับ วาย เอ หรือ วาย บี นะครับเขียนส่วนโค้งวงกลมเสร็จแล้วเป็นไงฮะเราต้องการแต่ละด้านเจ็ดเหลี่ยมเท่ากับสามสิบห้าแล้วกลางวงเวียนสามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับตัดส่วนโค้ง นะ เพราะฉะนั้นมาเราก็จะได้ ออกเป็นเจ็ดส่วนนะครับหลังจากนั้นเราก็ลากเส้นเชื่อมต่อจุดตัด นะครับ เราก็ได้เจ็ดเหลี่ยมภายในวงกลม นะครับที่มีแต่ละด้านเท่ากับสามสิบห้ามิลลิเมตรตามเงื่อนไขโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีอันนี้แปดเหลี่ยม นะนั้นแปดเหลี่ยมก็มีสามวิธีหนึ่ง สอง สามนี่คือสามวิธีนะครับจะใช้เซตสี่สิบห้าสร้างก็ได้นะครับที่เรากำหนดด้านสามสิบรูปที่หนึ่งเนี่ยกำหนดด้านแปดเหลี่ยมให้กับสามสิบนั้นวิธีการสร้างก็ใช้เซตสี่สิบห้าองศา นะครับแล้วก็วัดให้ได้สามสิบทำมุมสี่สิบห้าขึ้นไปสองข้างต่อไปก็ จากรูปที่หนึ่งต่อไปก็จะเป็นแนวดิ่งถูกไหมครับแล้วก็สี่สิบห้าต่อไป ไปเจอเส้นแนวนอนนะครับเพราะฉะนั้นพอเรา ลากเส้นจบนะครับก็ได้ แปดเหลี่ยมรูปแปดเหลี่ยม นะครับส่วนรูปรูปที่สองอันนี้เป็นสร้างรูปแปดเหลี่ยมภายในสี่เหลี่ยมแต่ละที่มีความยาวด้านเจ็ดสิบเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ รัศมี นะครับ ใช้รัศมีที่จะไปตัดกึ่งกลางของเส้นทแยงมุมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราลากเส้นทแยงมุมนะครับจากหนึ่งไปสามจากสองไปสี่ นะครับตัดที่จุด O แล้วเราก็กางวงเวียนรัศมีนะครับ หนึ่ง โอ หรือ สอง โอ หรือ สาม โอ สี่ โอ นะครับเขียนส่วนโค้งนะครับเส้นสีเขียวเนี่ยตัดเพราะฉะนั้น ส่วนโค้งจะไปตัด นะครับจะไปตัดกรอบสี่เหลี่ยมแต่ละด้านเจ็ดสิบมิลลิเมตรเนี่ยนะครับที่เราจะมองเห็นว่าเราลากเชื่อมจุดนะครับ A H C B นะครับ B F F D แล้วก็ D G G E นะครับก็จะเป็นแปดเหลี่ยมส่วนรูปที่สามนะครับ เราทราบนะครับว่า เซตสี่สิบห้าองศา นะครับก็จะไปสามารถแบ่งส่วนโค้งนะครับ ออกเป็นแปดส่วนก็คือ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับเป็นหลักนะครับแล้วก็แบ่งเส้นผ่าศูนย์กลางระยะระยะห่างระหว่างเส้นผ่าศูนย์กลางครึ่งหนึ่งก็จะเป็นสี่สิบห้าองศา นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเลยว่าวงกลมถูกแบ่งออกเป็นแปดส่วนแล้วเราก็ลากเส้นนะครับเชื่อมต่อนะครับ ทั้ง เหลี่ยมทั้งแปดเหลี่ยมอันนี้ก็จะได้รูปแปดเหลี่ยมสามวิธีการนะครับแล้วแต่นะครับวิธีการที่กำหนดด้านมาให้วิธีการที่ต้องการสร้างภายในกรอบสี่เหลี่ยม หรือวิธีการที่จะสร้างภายในวงกลมที่กำหนด R เท่ากับสามสิบห้า ก็ได้นะครับก็แล้วแต่เงื่อนไขมีทั้งกำหนด นะขนาดของสี่เหลี่ยมวงกลมแล้วก็ขนาดของด้านเราสามารถสร้างได้นะครับแปดเหลี่ยม ส่วนถ้าจะสร้างเก้าเหลี่ยมก็อย่างที่บอกนะครับก็แบ่งเส้นผ่าศูนย์กลางเป็นเก้าส่วนสร้างเหมือนวิธีการที่เราสร้างห้าเหลี่ยมหรือเจ็ดเหลี่ยมเมื่อสักครู่นี้นะครับ นะมันสำหรับนะการวิธีการสร้างรูป ชิ้นงานที่เป็นเหลี่ยมต่างๆเนี่ยเพราะในงานผลิตชิ้นส่วนเนี่ย หรืองานออกแบบที่เราจะต้องไปเจอนั้นเราก็จะนำไปใช้ในการเขียนแบบได้นะครับนะเพราะฉะนั้นว่าที่วิศวกรนะครับ ถ้าเจอลักษณะของชิ้นงานที่ใช้ เลขาคณิตไปช่วยหาจุดต่างๆนะครับ เราก็คงจะ ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นในชิ้นงานที่เราไปเจอแบบนะครับจะเป็นกี่เหลี่ยมก็แล้วแต่เงื่อนไขให้มาเราก็ทำได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่ เข้าใจแล้วนะก็ ถือว่ามากันมาเป็นการทบทวนสำหรับผู้ที่เพิ่งจะเริ่มศึกษานะครับหรือฟังทันแล้วก็ค่อยดู ศึกษาในในเรื่องต่อไปหรือถ้าใครไม่ทันอยากทำความเข้าใจก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับ แล้วเราค่อยพบกันนะครับในเนื้อหาต่อไปนะครับเพื่อจะ ฝึกให้เรา รอบรู้นะครับในการเขียนแบบนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนนะครับก็สามารถนำไปใช้นะครับประกอบในการแก้ไขปัญหางานได้นั้นสำหรับวันนี้นะครับก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันในตอนต่อไปสวัสดีครับ